I'm a good student.
I'm a good student.
ในช่วง Ask Adam ปกติแล้วก็จะเป็นอดัมกับซูชิงที่มาตอบคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้ท่านผู้ชมได้หายข้องใจนะครับ แต่ว่าวันนี้ซูชิงเบี้ยวอีกแล้วนะครับซูชิง has bailed on me again นะฮะ จริงๆ เขาไม่ว่างนะฮะ ดังนั้นชวนคุณเตยจากสถาบันสอนภาษาอังกฤษ Hollywood Learning Center มาช่วยเป็นพิธีกรแทนคุณซูชิงนะครับ สวัสดีครับคุณเตย
สวัสดีค่ะ
มาดูคำถามแรกกันดีกว่านะครับ Let's take a look at the first question.
ได้เลยค่ะ อาจารย์อดัมคะมีผู้ชมทางบ้านนะคะ หลายคนเลยทีเดียว อยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษค่ะคำว่าแอ๊บแบ๊วอะค่ะ ไม่รู้ว่าในภาษาอังกฤษใช้คำไหนได้บ้างอะคะ
<laughs> Acting ดีเวอร์นะครับ เป็นto act cute หรือ to act innocent ก็ได้ เพราะว่าคำว่า act นะฮะ อย่าลืมนะครับ มี c แล้วก็มี t นะครับ act คอทอควบกล้ำนะครับ ลองดูนะครับ act act ใช่ครับ to act cute ไม่ใช่ cute อย่างนี้ อันนี้ cute นะฮะ แต่ถ้าเป็นคำว่า cute ก็มีทอทหารตอนท้ายนะครับ แต่ว่าจะออกเป็นเทนะฮะ เป็นแบบทอทหารอย่างนี้นะฮะ ลองดูนะครับ cute นะฮะ cute แต่ถ้าเรา act cute ก็คือทำตัวแบบแอ๊บแบ๊วหรือว่าน่ารักนั่นแหละนะครับ หรือคำว่า innocent ก็คือ innocent หรือว่าไร้เดียงสานั่นแหละ ดังนั้นถ้าบอกว่า she is trying to act innocent and cute หรืออาจจะบอกว่า she is making a cute face ถ้าพูดถึงใบหน้านะครับ เวลาเขาทำสีหน้า ถ้าจะถ่ายรูปแบบแอ๊บแบ๊วอย่างนี้แบบอย่างนี้ หรืออาจจะบอกว่า making a puffy she is making a puffy face เพราะว่าคำว่า puffy แปลว่าพองนะฮะ หรือว่าบวมก็ได้นะครับ
ทำแก้ม
ใช่
ป่องใช่ไหมคะ
ใช่อย่างนี้ครับ อย่างนี้ ลองดูครับคุณเตย อ๋อ ได้เป๊ะเวอร์นะครับ แบ๊วมากนะฮะ หรือถ้าเราบอกว่า to make a peace sign ก็คือทำเครื่องหมายความสงบนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ a peace sign ดังนั้นมันพูดได้หลายแบบนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะอธิบายพฤติกรรมของการแอ๊บแบ๊วน่าจะเป็น to act cute and innocent ซึ่งสังเกตการออกเสียงนะครับไม่ใช่ innocent นะครับ เป็น innocent innocent หรือถ้าเราบอกว่าไม่มีความผิดนะฮะ I'm innocent I'm innocent บริสุทธิ์นะฮะ I'm innocent I'm not guilty ไม่มีความผิดนะครับ I'm innocent ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้า innocent ก็อย่างนี้แหละนะฮะ <laughs>
โอ้โห วันนี้ได้กลับไปหลายคำเลยนะคะสำหรับคำศัพท์คำว่าแอ๊บแบ๊วในภาษาอังกฤษ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะเอากลับไปฝึกใช้นี่ก็เลือกเอาคำที่ตัวเองสามารถพูดได้แบบชัดเวอร์เลยค่ะ
ภาษาอังกฤษมีหลายคำที่แปลว่าเจ๋งหรือเท่ เดี๋ยวเราไปดูบางคำกันดีกว่า There are a lot of English words that mean เจ๋ง or เท่ Let's take a look at some of them. Cool เช่น He's such a cool guy. I'm glad I know him. เขาเป็นผู้ชายที่เจ๋งมาก ผมดีใจที่รู้จักเขา Awesome เช่น This is an awesome cell phone. I've got to get one. มือถือ